ปัญญาโลกัสสมิปัจโชโต
แรงกดดันครับทำให้เกิดนวัตกรรม ความทุกข์ยากทำให้เกิดวีรบุรุษ ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคใด ๆ เขาจะคิดว่านี่คือบททดสอบ
กร ราชวิทยาลัย ศูนย์รวมใจ ผู้ใฝ่ความดี ดีที่หนึ่ง
ท่านเป็นหัวหน้างานสารสนเทศเป็นหัวหน้างานกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง เพราะฉะนั้นท่านต้องเข้าใจนิสิตนักศึกษาเป็นอย่างดีแน่นอนนะคะ ในปัจจุบันท่านเป็นรองคณบดีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะคะขณะเดียวกันท่านก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านการทางด้านเทคนิคการผลิตสื่อการเรียนการสอนด้วยแอปพลิเคชัน Canva มีประสบการณ์ในเรื่องของการเป็นวิทยากรบรรยายหลากหลายสถาบันมากๆ รวมถึงงานวิชาการนะคะ งานวิจัยบทความทางวิชาการจำนวนมาก ในโอกาสนี้นะคะนิสิตทุกท่านคะขอปรบมือดังๆต้อนรับท่านวิทยากรค่ะ
เกียรติพระเกี่ยวในธรรมจักรยิ่งฟูมฟักให้รู้ตื่น คืนความรู้คู่แก่นธรรม
ผมอยู่พะเยาจังหวัดพะเยานะครับ แล้วก็มาอยู่ที่ลำปางตั้งแต่ปีห้าหนึ่งนะครับ ก็มาแล้วก็ได้มีโอกาสได้เปิดสาขาวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ ที่มราชภัฏลำปางนะครับ ก็อยู่ที่นั่น พอสมควรครับ แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นอาจารย์สอนสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ นะครับ เราก็จะมีกิจกรรมอยู่ทั้งตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจนถึงสี่โมงเย็นนะครับ เป็นทั้งวัน ก็กิจกรรมถ้าท่านใดที่มีโน้ตบุ๊กนะครับ มีแท็บเล็ตนะครับ มีมือถือก็สามารถใช้ประกอบไปด้วยเลยนะครับ กิจกรรมหลักๆของเราวันนี้นะครับ จะอยู่ในเอกสารชุดนี้นะครับ เอกสารแท็บเล็ตตรงนี้ผมแบ่งหัวข้อไว้แล้วนะครับ เพราะสี่กิจกรรมหลักที่อยากให้ท่านพระอาจารย์ แล้วก็สามกิจกรรมหลักนะครับ ที่อยากให้เราได้ใช้งานนะครับ ก็คือหนึ่งการใช้ Canva ในการทำ Presentation การทำโปสเตอร์ การทำ ในเรื่องของวิดีโอคอนเทนต์นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของ เอ ไอ เอ ไอ ก็จะเป็นเรื่องของ ChatGPT นะครับ หลักการออกแบบจะเป็นเอกสารชุดนี้ เดี๋ยวผมจะแชร์เข้าไปในกลุ่มด้วยนะครับ ท่านสามารถกดในกลุ่มดูได้เลยนะครับขอพูดเอกสารชุดนี้ก่อนอันนี้สำคัญมากครับเป็นหัวใจของการ ทำสื่อ ในการทำสื่อในการนำภาพมาประกอบการสอนเนี่ยนะครับทุกท่านก็ควรจะเข้าใจหลักการการทำงาน รูปในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะเลยนะครับท่านไม่รู้ว่าเป็นของใคร ไม่รู้ว่าใครทำแต่อยากให้สังเกตสักนิดหนึ่งนะครับเวลา ใช้งานรูปภาพต่างๆในอินเทอร์เน็ตเขาจะมี สัญญาการใช้งานอยู่นะครับชื่อว่าสัญญา อนุญาต Creative Commons ครับมันจะมีอยู่สี่ตัวมีอยู่สี่สัญลักษณ์ครับตัวแรกเป็นรูปคน ตัวที่สองเป็นรูป เอส เอ เป็นรูป วงกลมแล้วมีลูกศรย้อนมาอันที่สามเป็นรูป เอ็น ซี ครับเป็นรูป เงินแล้วก็ ห้ามไว้แล้วก็สุดท้ายคือ เอ็น ดี เท่ากับ ทีนี้สี่อันนี้มีความหมายยังไงนะครับอันนี้มีผลกับพวกเราด้วยนะครับต่อไปเราไปทำงานวิจัยต่อไปเราไปทำงานวิชาการ เวลาเราไปก๊อปรูปจะก๊อปอะไรต่างๆจากไหนมาก็ ลองพยายามหาเครื่องหมายเหล่านี้ดูการใช้งานจะเป็นแบบนี้ครับนี่ เวลาใช้งานมันจะขึ้นด้วยคำว่า ซี ซี แล้วมีรูปคนอยู่ ถ้า ซี ซี แล้วมีรูปคนยืนอยู่หมายความว่าข้อความนั้นรูปนั้นท่านก๊อปมาใช้งานได้แต่ต้องอ้างอิง อ่าอย่างเช่นเราก๊อปรูปมาแล้วไปใส่ในงานวิจัยตรงท้ายของงานท่านต้องมีอ้างอิงครับว่ารูปนี้มาจากไหน ถ้าไม่งั้นเจ้าตัวรูปภาพก็ไม่เห็นเขาสามารถที่จะฟ้องร้องหรือพูดคุยเรื่องลิขสิทธิ์อะไรต่างๆกับเราได้นะครับอันที่สองเนี่ยครับเห็นไหมครับ by แล้วก็ เอส เอ เอาไปใช้งานได้แต่ก็ต้องมีการอ้างอิงนะครับคนต่อๆไปก็ต้องอ้างอิงอันที่สามเนี่ยครับ ซี ซี by เอ็น ดี มีรูปคนแล้วก็เท่ากับ ถ้ามีสัญลักษณ์นี้อยู่ก็คือห้ามแก้ไขเอาไปใช้ได้อ้างอิงได้อย่างได้รูปคนไปหนึ่งคนเนี่ย background ข้างหลังห้ามเอาออก ห้าม crop ห้ามตัดออกก็คือได้ยังไงเอาอย่าใช้อย่างนั้นถ้าเป็นสัญลักษณ์นี้นะครับ by เอ็น ดี นะครับตรงนี้นะครับท่านต้องต้องระวังนะครับเรื่องนี้ถัดมาก็เป็น เอ็น ซี แล้วก็ by นะครับอันนี้ห้ามเอาไปขาย นะครับ อันนี้ห้ามเอาไปขาย ถ้าขายปุ๊บมีเรื่องทันทีเลยนะครับหนึ่งบาทสองบาทก็ถือว่าเป็นการขายนะครับอันนี้ต้องระวังนะครับ เอ็น ซี แล้วก็ by เอ็น ซี เอ็น ซี ตัวนี้นะครับ อันนี้ห้ามเอาไปขายเด็ดขาด เนาะดังนั้นสัญลักษณ์การใช้งานมันก็จะอยู่เป็นกลุ่มอย่างนี้ครับเวลาไปเจอเว็บต่างๆก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่ครับอาจารย์อย่างเช่นเว็บนี้เห็นไหมครับเว็บนี้มีสัญลักษณ์นี้อยู่ครับนี่แบบนี้ครับ สัญลักษณ์นี้เห็นไหมครับอยู่ด้านล่างเว็บนั่นหมายความว่าเว็บนี้ใช้สัญญาอนุญาตนี้ เอาไปใช้งานได้ แล้วก็มีรูปตรงนี้ครับห้ามขาย นั่นหมายความว่าเขาแชร์ให้เราใช้งานได้ฟรีแต่เราก๊อปไปแล้วห้ามเอาไปขายเท่านั้นเองนะครับหลักการมันเป็นแค่นี้ครับดังนั้นฝากท่านอาจารย์ฝากนิสิตเวลาไปก๊อปรูปจากไหนมาลองดูสัญลักษณ์เหล่านี้ดูถ้ามีอยู่ก็ปฏิบัติตามครับงานเราจะได้ปลอดภัยงานเราจะได้ไม่มีปัญหาทีหลังนะครับ ทีนี้มาถึงการท่านจะทำสื่อขึ้นมาท่านจะก๊อปรูปก๊อปเนื้อหาอะไรต่างๆจากในอินเทอร์เน็ตต่างๆแล้วไปให้ท่านอาจารย์ส่งงานท่านอาจารย์ผมแนะนำอย่างนี้ครับขออย่างเดียวห้ามมีลายน้ำ ลายน้ำคือตรงนี้นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับดูรูปแมวตรงนี้ครับมีตัวหนังสือลางๆอยู่แบบนี้ไม่ควรใช้เลยเพราะเป็นรูปที่เขาเอาไว้ขายรูปภาพที่ท่านส่งมาเป็นลักษณะแบบนี้นั่นหมายความว่าท่านใช้ Canva แบบฟรี วันนี้คนที่อบรมทุกคนจะได้ Canva เขาเรียก Canva for Education คือไม่มีลายน้ำ นะครับทุกรูปที่ท่านได้ไปที่ท่านใช้ใน Canva ท่านใช้ได้หมดเลยเป็นเพื่อการศึกษานะครับห้ามเอาไปทำเพื่อการขายเนาะวันนี้ทุกคนจะได้ลิงก์ที่ผมแนะนำแล้วท่านกดเข้าไปท่านจะได้อยู่กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาแล้วท่านจะได้ใช้รูปทั้งหมดเลยใน Canva ไม่มีลายน้ำนะครับ ถัดมาครับ อันนี้ตัวอย่างเนี่ยนะครับอย่างนี้ก็เช่นกันครับอย่างนี้ ห้ามใช้เด็ดขาดนะครับห้ามใช้เด็ดขาด ดังนั้นภาพท่านจะถ่ายเองหรือท่านจะไปก๊อปมา ขออย่าให้มีลายน้ำแล้วกันนะครับ ถัดมาครับอันนี้ภาพต้องคมชัดเนาะอันนี้เราไม่มีปัญหาอยู่แล้วส่วนใหญ่นะครับอันนี้ใกล้เคียงกับความเป็นจริง อันนี้กรณีที่ท่านต้องทำกับเด็กทำกับคนที่เขากำลังเรียนรู้อย่างช้างเนี่ยครับ ช้างเนี่ยช้างสีฟ้าอย่างเงี้ยครับเวลาส่งงานมาไม่ได้ ช้างต้องเป็นสีตามความเป็นจริงอันนี้ผมสอนนักศึกษาเรื่องของการทำสื่อ สมมติสอนสาขาปฐมวัย สีต้องแม่นสีต้องตรงครับไม่งั้นเขาจะอ่านหรือเขาจะทำความเข้าใจยากนะครับต้องตรงกับความเป็นจริงนะครับไม่รกรุงรังเครื่องมือที่เราใช้วันนี้ Canva สามารถลบออกได้นะครับลบพื้นหลังต่างๆได้ เลือกภาพให้เป็นรูปแบบเดียวกัน ในการทำงานครับภาพมันจะมีสองแบบแบบแรกคือภาพถ่ายภาพถ่ายคือภาพที่เกิดจากกล้องถ่ายภาพภาพที่เกิดจากมือถืออีกอันหนึ่งคือภาพกราฟิกภาพที่เกิดจากคอมพิวเตอร์จากแอปพลิเคชันต่างๆดังนั้นเวลาถ้าท่านจะใช้งาน หรือจะทำนำเสนอต่างๆถ้าจะเป็นภาพถ่ายก็ขอให้เป็นถ่ายทั้งหมด กราฟิกก็เป็นกราฟิกทั้งหมดนะครับงานท่านก็จะดูสวยงามแล้วก็ดูเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับเป็นรูปแบบเดียวกันเนาะ อันนี้ก็มีเว็บดาวน์โหลดภาพเยอะแยะเลยนะครับภาพฟรีๆท่านสามารถไปโหลดไปใช้งานได้นะครับ ผมแนะนำสักหนึ่งภาพแล้วกันนะครับหนึ่งเว็บแล้วกันท่านลองเข้าเว็บไซต์นะครับ Pixabay Pixabay เว็บนี้เป็นเว็บดาวน์โหลดภาพนะครับ ภาพที่เป็นอินเตอร์ทั้งหลายเนี่ยนะครับท่านลองโหลดเข้าไปมีหมดเลยครับ Pixabay ลองดูนะครับ ท่านเข้าลิงก์ที่ผมให้ไปนี่ก็ได้ครับหรือว่ากดใน ใน Canva เอ่อใน ไลน์ นะครับ ใน ไลน์ นี้นะครับเว็บไซต์นี้ครับ Pixabay นะครับ เว็บนี้เป็นเว็บดาวน์โหลดภาพเว็บนี้ให้ใช้ได้ฟรี เวลา search ต้อง search เป็นภาษาอังกฤษนะครับ search เป็นภาษาอังกฤษอ่า ตัวอย่างอย่างเช่นผมจะ search ภาพเกี่ยวกับโควิดนะครับอ่า โควิด search เป็นภาษาอังกฤษนะครับ C O V I D นะครับลองดูครับโควิดปุ๊บเนี่ยครับเห็นไหมครับรูปในนี้จะเป็นรูปภาพที่มีขนาดใหญ่ และท่านสามารถเอาไปใช้งานได้เนี่ยนะครับเห็นไหมครับมีเยอะแยะเลยสมมติต้องการจะเอารูปไปโปรโมทไป present ทันไหมครับ search คำว่าโควิดในช่อง search เนี่ยครับพวกนี้คือรูปภาพที่สามารถนำไปใช้งานได้ในนี้ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ